ไอ้
อ่า
สวยป่ะ
เราเริ่มเริ่มเริ่มกันเลยเดี๋ยวมันจะไม่จบ สามสองหนึ่งมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เริ่มเลยวันนี้กับเป็นเรียกว่าเป็นภาพยนตร์ในพราม เป็นยังไงคะสำหรับวันนี้แบบตื่นเต้นกันมาก
แล้วทำไม ทำไมคนอื่นเขานั่งกันตรงนั้นแล้วทำไมเธอมาอยู่ตรงนี้เลย
ตัวแม่นั่งไม่ได้
เวอร์ยังไงคะคุณเบลล่าคุณไบรท์
เอาเบลล่าไบรท์โปรเจกต์นี้
ถาม
เอาโปรเจกต์นี้โปรเจกต์
ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราซุ่มกันมาเนาะเราถ่ายกันมาเออเกือบปีแล้วค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ทุกคนจะได้ดูแล้วค่ะ เพราะว่าคือตอนที่เราถ่ายอ่ะมันสนุกมากๆเลยค่ะสนุกตั้งแต่บทสนุกตั้งแต่วายการทำงานนักแสดงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเป็นความปั่นป่วนด้วยที่อยากแบบให้ทุกคนได้ดูกันค่ะกับ CongratsMyEx ค่ะ
ครับผมพี่ไบร์ทล่ะพี่ไบร์ทล่ะครับ พี่ไบร์ทล่ะเรื่องนี้เป็นยังไง
สนุกครับสนุกมากเลยครับจริงๆเป็นอีก เป็นเรื่องที่ผมได้ลองทำอะไรใหม่ๆหลายอย่างมากๆแบบว่าเพราะในเรื่องมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะมีความสามารถเยอะอะไรเงี้ยก็ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆในการถ่ายทำครับแล้วก็ขอบคุณพี่ปอยที่ทำให้ผมมีความสุขตลอด
เอ้ย
อย่าจูบฉันนะ
ซีนหวานแล้วเร็วหวาน
ขออีกทีนึงขอขอบคุณใหม่ขอขอบคุณใหม่ขอขอบคุณใหม่
เอาใหม่สามสองหนึ่ง
อ๋อ น่ากลัว
เออแล้วเรื่องเรื่องนี้ยังไงเอ่ย
จริงๆเขาคู่กันสองคนนะ
หรอ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้อะไรนะ
หญิงไม่ใช่ชาย
เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นซีรีส์วายเออยูริ
วาย
ยูริผม
ผสมผสานเลยเรื่องนี้
ใช่ใช่ใช่
โทษนะ
เละเทะ
เดี๋ยวคนไม่ดูค่ะ
อ่ะแล้วเล่าเล่าเรื่องราวนิดนึงว่าเป็นยังไงพี่ไบร์ทหรือพี่พี่เบลก็ได้
ก็เออ เบลรับบทเป็นลิสานะคะ ก็เป็นนักจัดงานแต่งงานค่ะ ที่บังเอิญจะต้องมาจัดงานแต่งงานให้กับแฟนเก่าค่ะ โดยที่มันก็จะมีอุปสรรคอะไรหลาย ๆ อย่างในนั้นใช่ปะคะ รวมถึงแบบเออระหว่างที่ระหว่างที่จัดงานเนี่ยมันก็เกิดปัญหา เราก็เลยดึงแฟนเก่าอีกคนนึงของเรา มาช่วยงานของเราค่ะ ก็จะเป็นแบบการจัดงานแต่งงานแบบอินเดีย ซึ่งเอ่อทางเราก็ไม่เคยจัดมาก่อนอะไรต่างๆ ซึ่งงานอินเดียมันก็จะมีความยากมี detail มันก็เลยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเยอะมากระหว่าง รวมถึงเราที่ยัง move on ไม่ได้เขาก็ยัง move on ไม่ได้
ส่วนฉัน
ยังไงนะ
หมูไปกินอาหารค่ะ
ไม่ได้เข้าฉากเลยเหรอไม่เข้าฉากเลยเหรอ
โอ้ย
อร่อย
เข้าฉากเนี้ยคือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือหาคอนเทนต์ใน
อ่าในกอง
ในกอง
ไปก่อนไปก่อน
งานเอาสังคม
อยู่แล้วอ่ะแม่แม่กับบทบทแฟนเก่าเป็นยังไงฮะเรื่องสำหรับบทบทบาทเป็นยังไง
ก็จริง ๆ เล่นเป็นอย่างที่บอกเป็นแฟนเก่าเขาแล้วก็จริง ๆ ตอนที่ ไม่รู้ spoil ไปนะหมายถึงว่าตอนที่เหมือน จบกันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เราก็จะมีความงอนๆมีความแบบอะไรเขาแต่เราก็ก็ก็มาช่วยแหละอะไรเงี้ยแต่ที่เหลืออยากให้
แสดงว่าเราแสดงว่าเราก็ยังไม่ move on เหมือนกันหรือเปล่า
อยากให้ไปดู
อ่าเดี๋ยว spoil เนาะ
น่ารักนะคือนางอ่ะ มีความแบบเล่น comedy
นั่นแหละ
แต่ feel เราเราก็ดูแบบว่าเออมันก็ได้ comedy ของเขาแต่มันก็ยังมีความ keep character ความเท่หรืออะไรเหมือนในหัวของเขาเขาคิดอะไรแบบนั้นมันเป็นรสชาติที่มันน่าดูลองไปดูดู
ดูแล้วเหรอเรา
เขาบอกสิ่งที่ง่ายที่สุดของไบร์ทคือการเต้น
เต้น
ง่ายเหรอ
เขาบอก
เออนี่นี่นี่จะ
เมื่อกี้เขาเขาส่งคำถามมาว่า
ขั้นแรกอันนี้คือพูดถึงขั้นแรกให้ใบเฟิร์นบอกให้ใบเฟิร์นการ
ใบเฟิร์นอธิบายการเต้นของไบร์ท
จริงๆอ่ะเราอ่ะเห็นกันมาตั้งแต่ซ้อมแล้ว เราอ่ะเป็นห่วงน้องในระดับหนึ่งในตอนซ้อมเราก็คอยมองมันตลอดว่าไบร์ทไหวไหมแต่ว่าบางทีก็พูดบ้างไม่พูดบ้างบางทีก็ไหวไหมพวกไหวไหมไหวไหมวัยรุ่นช่วยน้อง แต่พอเราได้ซ้อมเต้นกันไปแล้ว ปรากฏว่าผิดคาด
เต้นดีมาก
หนักกว่าที่คิดอีกหนักสุดๆ
หนักสุด
ก็คนละก็ซ้อมเต้นอ่ะเขานัดมาซ้อมเต้นตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงเสร็จตอนประมาณคือเวลาจะบอกจะเป๊ะๆเลยว่า สิบเอ็ดโมงเสร็จประมาณสี่โมงเย็นตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเย็นสี่โมงเย็น
เออ
กินข้าวไว้พักพักกินข้าวเมื่อไหร่อะพี่
อยากพักตลอด
พักพักกินข้าวกี่โมงผมไปเข้าห้องน้ำได้ไหมเคยเห็นเด็กที่แบบอยากเรียนแบบไม่ชอบเรียนเลขไหมก็จะหาเรื่องออกไปห้องน้ำไปเตล็ดเต็ดเตะไปเดินแถของเขา
แต่ในกองเขาบอกว่า
ไปชาร์จแบต
จำเลยอยาก
แต่ว่าในกองในกองเขาบอกว่าเฟิร์นนี่ก็คือทำหน้าที่เป็นโค้ช acting ให้กับทุกคนแล้วก็ในการเต้นด้วยเลย
เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ หนึ่งจุดหนึ่ง เลยผู้ช่วยผู้กำกับ หนึ่งจุดหนึ่ง
อ่า
ก็คือแบบว่าสรรหาก็คือแบบว่าเอ้ยอันนี้ไม่ได้นะนี่น้อย อันนี้เบาไป
อ่า
ขอเล่นระดับ แปดจุดสอง คือต้องบอกด้วยว่าความความเข้มข้นหรือความชัดของการเล่นเนี่ย แปดจุดสอง นะ พี่ไม่เอาพี่ไม่เอาเก้านะไบร์ทพี่เอาแค่ แปดจุดสอง น้องจะน้องจะค่อยๆเรียนรู้ใช่
ด้วยความเป็นรุ่นพี่แล้วเรื่องสุดท้ายเราจะอำลาวงการแล้วด้วย
ใครพูดแบบนั้น มันเหมือนอยู่แล้ว
เพราะว่าตอนนี้เขาหันเหไปทางว่าอะไรที่เกี่ยวกับว่าเป็นโหไล entertain แบบใหม่
เออขายของให้หน่อย
เอาเบจ๋า
ยังไม่ไปจ้า
เบลล่าเบลล่าเบลล่า
เอาเบจ๋าการร่วมงานกับของบอลิวูดเป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ้เป็นอะไรที่ใหม่ ๆ มากเลยเนาะก็ดีค่ะเขา professional มากแล้วก็เหมือนโดยเฉพาะไอ้พวกฉากเต้นแล้วก็การ acting เนี่ยก็คือจะมีทีมบอลิวูดมากำกับให้พวกเราหมดเลย เพลงเพลิงอะไรต่างๆ ฉะนั้นก็คือมันได้กลิ่นอายความเป็นอินเดียแบบเต็มๆ แน่ๆอะค่ะ
แล้วมาเฮียกับแอนนาเขาก็น่ารักด้วย คือตอนแรกเราก็เกรงๆว่าเราจะแบบเขาจะคุยกับเราไหมเขาจะรู้เขาไม่รู้จักเราว่าเราเป็นใครอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่ค่อยกล้าเข้าไปอย่างเงี้ยแต่ปิงปองอ่ะจะเป็นคนเหมือนทูตสัมพันธวไมตรีจริง ๆ ที่ทำให้แบบชาวชาวอินเดียกับเนี่ยชาวไทยอะได้แบบเออทำงานด้วยกันใช่
เราทำหน้าที่ทูตในกองด้วยเหรอ
พูดภาษาอังกฤษด้วย
พูดภาษาอังกฤษสื่อสารกันเลย
ยกตัวอย่างได้ไหม
เอออาทิเช่นอาทิเช่น
Hi you hungry? I have this sauce very sweet. Yes.
หวาน
คือเอาแฮมเบอร์เกอร์ไปจากนี้เลยให้เขาเลย คือพูดไม่รู้เรื่อง แต่ว่าใจมันอยากจะพูดพูดไปก่อน
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่นิสัยแต่เป็นสันดานของเรามันโตในวงไพ่ท้ายซอย คนในเขาก็จอยกันอยู่แล้วแต่เราอยากให้จอยกันมากขึ้นก็เลยดึงคนนั้นมา
คนนี้มา
แล้วก็
ปั๊บปั๊บ
enjoy สนุกสนาน
อ่ะสุดท้ายพี่บายฝากนิดหนึ่งละกัน กับอันนี้ผลงานเรื่องแรกของพวกเราที่คู่เจอกันด้วย
ได้ครับผม Congrats My Ex นะครับลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่าครับผมก็อย่างที่บอกพวกเรานักแสดงทุกคนแบบตอนที่เราทำเราตั้งใจกันมากๆทีมงานทุกคนนะครับเบื้องหลังทุกคนเราตั้งใจมากๆและที่สำคัญบทสนุกมากวายในกองดีมากพวกผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องจะต้องสนุกไม่แพ้กับที่พวกเรารู้สึกแน่นอนยังไงฝากด้วยครับผม สิบหก พฤศจิกายนนี้ครับ Prime Video ครับ
เย้
เย้
คนนี้โทษนะคะนักข่าวคนนี้เย่ค่ะ แต่ตอนถามแล้วไม่ฟังคำตอบค่ะ
นั่นแฉแล้วหนึ่ง
หยุด
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เคลื่อนไหวได้ และจังหวะนี้ภาพ